สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Applestyle Channel เช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เปิ้ลจะมาสอนวิธีการคืนเงินนะคะจาก Ture Wallet Money นะคะสำหรับใครนะคะที่ผูก Ture Wallet เข้ากับ Google Play Store นะคะค่ะ โดยวิธีการคืนเงินนะคะ ก็จะมี 2 วิธีนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า ค่ะก่อนอื่นนะคะให้เรานะคะเข้าไปที่ True Money Wallet นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้เปิ้ลสแกนนิ้วไว้เนาะ แป๊บหนึ่ง ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะแล้วก็คลิกตรงที่ฉันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะเราจะเห็น เขาเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเราสามารถแชทกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ โดยเรากดตรงที่แชทกับเจ้าหน้าที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็รอคิวนะคะ จนกว่าเขาจะตอบกลับมาเนาะเราก็พิมพ์ไปว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้นะคะ
Okay.
และอันนี้คือวิธีที่1นะคะ ส่วนวิธีที่2นะคะ ให้เรานะคะโทรไปที่เบอร์ 1240 นะคะ call center จาก True Wallet นะคะ ให้เราโทรสอบถามเขา แต่ถ้าเราโทรไม่ติดจริงๆ เราก็ใช้วิธีนี้นะคะ โดยการแชทหาเจ้าหน้าที่นะคะ เสร็จแล้วเราก็รอนะคะ จนถึงคิวเรานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะตอบกลับเราเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็มีมาแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment.